ขั้นตอนแรก แม่ปอยสิขูดกล้วยก่อนนะจ้า ปอกเปลือกกล้วยนะจ๊ะ แม่ปอยใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมเนาะจ้ะ จะเอาช้อนขูดนะจ้า เพื่อที่จะง่ายต่อการบดกล้วย กล้วยเขาบ่เป็นชิ้นนะจ้ะ แม่ปอยล้างมือสะอาดแล้วเด้อจ้า เอาช้อนส้อมคมๆๆ ให้กล้วยละเอียดเลยจ้า ระหว่างที่บดกล้วยนะจ๊ะ แม่ปอยใส่บักนาวไปซีกหนึ่ง บดให้ละเอียดเลยจ้า ตอนนี้ก็เนื้อกล้วยละเอียดแล้วเนาะจ้า ผสมแป้งต่อเลยจ้า เตรียมแป้งจ้า จ้า ขั้นตอนแรกใส่แป้งเค้กลงไปเนาะจ้า แล้วก็ร่อนแป้งเค้กจ้า ค่อยๆ ตักแล้วก็ร่อนนะจ้า ผงฟูจ้า ใส่ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วคนแป้งให้เข้ากัน ไข่ไก่ น้ำตาลบักพร้าว น้ำตาลทรายขาว เนย ผู้ใดบ่มีเนยใส่เป็นน้ำมันพืชก็ได้เด้อจ้า ถ้าบ่มีเนยเนาะ ในกรณีนี้ ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้า กะวานิลลา แต่งกลิ่นด้วยวานิลลานะจ้า ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า หลังจากที่นวดแป้งให้เข้ากันแล้วเนาะจ้า เทกล้วยหอมที่นวดไว้เมื่อกี้ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยจ้า ขณะที่นวดแป้งอยู่เนาะจ้า ให้ตั้งหม้อซึ้งถ่าเลยจ้า ให้ตั้งให้น้ำเดือดรอเลยจ้า แม่ปอยจะใช้แบบนึ่งแทนเตาอบจ้า สูตรนี้เป็นสูตรนึ่งเนาะจ้า จ้า เนื้อแป้งจะเป็นแบบนี้ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะจ้า ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ 10 ถึง 20 นาทีจ้า รอให้น้ำเดือด แต่ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะจ้า เตรียมพิมพ์ไว้เลยจ้า นี่จ้า เทน้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะจ้า แล้วก็หมุนอ้อมๆ จ้า จ้า หรือว่าบ่มักใส่ถาดใหญ่ ก็ใส่เป็นถ้วยน้อยก็ได้นะจ้า ถ้าถ้วยน้อยก็เทน้ำมันพืชลงใส่คือกันจ้า บ่ต้องใส่หลายจ้า แล้วแต่มักเลยเด้อจ้า ขนาดของพิมพ์ที่จะใส่เค้กกล้วยหอม ตักใส่เลย จะใส่ประมาณนี้ก็พอจ้ะ บ่ต้องใส่ให้ท่อปากถ้วยเด้อจ้ะ บ่ต้องใส่ให้ล้น เพราะว่าเวลานึ่ง เนื้อของเค้กจะฟูขึ้นอีกเนาะจ้า จ้ะ หลังจากนั้นก็เทลงถาดเลยนี่จ้ะ จ้ะ เขี่ยหน้าให้เรียบ จ้า จัดใส่ซึ้งเลยจ้า ถ้วยน้อยแม่ปอยจะนึ่งอยู่ 15 ถึง 20 นาทีนะจ้า ถ้วยน้อย แต่ว่าถาดใหญ่แม่ปอยจะนึ่งครึ่งชั่วโมงนะจ้า 30 นาทีจ้า นี่จ้า ให้น้ำเดือดก่อนเด้อจ้า ค่อยเอาขึ้นนึ่งเนาะจ้า ไป ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่จ้า จ้า นี่จ้า ครบเวลาของถ้วยน้อยแล้วเนาะจ้า เอาถ้วยน้อยออกก่อนจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เค้กกล้วยหอมแบบนึ่งเนาะจ้า นี่จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า นี่จ้า สีสวยจ้า นุ่มจ้า นี่จ้า เบิ่งเนื้อ นี่จ้า นุ่มจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ